เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความคืบหน้าสำหรับ มีความคืบหน้าสำหรับรอบการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม กลุ่มวัยรุ่น อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ล่าสุดนายประเสริฐจันทรวงทองได้อัปเดตว่าเป้าหมายการโอนเงินเฟสที่สาม อาจจะมีการเลื่อนโอนเงินเร็วขึ้น อาจจะเป็นเมษายนหรือก่อนสงกรานต์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังทั้งสองท่านได้ออกมา อัปเดตความคืบหน้าว่าจะเป็นช่วงไตรมาสที่สองของปี อาจจะเป็นภายในมิถุนายนนะคะ ล่าสุดคุณอนุวัตจัดให้ได้มีการอัปเดตล่าสุดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรไปรับชมรับฟังรายละเอียดจากคุณอนุวัตจัดให้นะคะ
อ่ะ Digital Wallet เฟสสาม เฟสของคนที่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ก่อนหน้านี้ถ้าฟังจากรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าน่าจะได้ประมาณสักปลายมิถุนาหรือว่าต้นกรกต้นกรกฎาคม แต่ว่าล่าสุดครับวันนี้นะ คุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ รัฐมนตรี ดี อี เนี่ย ซึ่งท่านก็เป็นคนดูระบบ Open Loop ในการโอนจ่ายระบบเกี่ยวกับการจ่ายเงินของ Digital Wallet เนี่ยท่านก็บอกว่า ตั้งเป้าว่าจะโอนเงิน Digital Wallet ซึ่งมันเป็นเงินดิจิตอลนะไม่ใช่เงินสดนะ ในกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปีเนี่ย ช่วงประมาณ เดือนเมษายนก็คือเดือนหน้าอาจจะก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำนะ อันนี้คือที่ตั้งตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ คือมันเร็วเร็วกว่าตอนที่คาดการณ์กันไว้ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ถามรัฐมนตรีคนอื่นนะว่าว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า หรือว่าเป้ายังเป็นเหมือนเดิมก็คือมิถุนากรกฎานะ แต่คุณประเสริฐวันนี้บอกแล้วว่าสงกรานต์เนี่ย สิบหกถึงยี่สิบ ปีน่าจะ เริ่มที่จะโอนได้ สิบแปด มีนาคมเนี่ยมีการทดลองระบบไปแล้ว ทดลองระบบในเรื่องของการโอนเงินเป็นยังไงอะไรยังไง ตอนนี้สัปดาห์นี้ก็น่าจะรู้ว่าเออรอบแรกเนี่ยทดสอบแล้วเป็นยังไง อีกรอบหนึ่งที่จะทดสอบก็คือรอบวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม จะทดสอบอีกรอบหนึ่ง โอ้เดี๋ยวรอตรวจสอบนะ เพราะว่าไอ้ Digital Wallet มันก็กลับไปกลับมาเนาะเอาล่าสุด สงกรานต์อีกแล้ว